มึงเอาเงินซ่อนไว้ที่ไหน เอามาให้หมด
แกอยากได้ทรัพย์สินเงินทองอะไรอ่ะแกขนไปได้หมดเลยนะ แต่ขออย่างละ ช่วยแก้มัดแล้วปล่อยเธอไปด้วยเถอะ
อืม มึง รักเมียมึงมากจริงๆ
เออ ไม่ใช่ครับคือตอนเนี้ย เมียผมกำลังจะกลับมา ใกล้จะถึงแล้วด้วย
กูเข้าใจ กูเข้าใจ โอ้เดียวกัน กูเข้าใจจริงๆ เข้าใจ โอ้เดียวกัน กูเข้าใจ